สวัสดีครับ @ทวีศรีมูลนะครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เพราะว่ามันบ่สมบูรณ์นะครับ คลิปนี้จะมาแสดงให้เบิ่งนะครับว่าการอุดฝาถังด้วยดินเหนียวนะครับเฮ็ดขั้นตอนแบบใดนะครับ หลังจากที่ว่าเราทำความสะอาดแล้วนะครับ เรียบร้อยแม่นบ่ครับ ที่ว่าแอดบอกให้ทำความสะอาดด้านในของฝาถังแล้วก็ขอบถังนะครับ แล้วที่นี่การนำดินเหนียวนะครับมาซีลนะครับ หลังจากที่ว่าเราผสมดินเหนียวเสร็จเรียบร้อยอย่างดีแล้วนะครับ ให้มันละเอียดที่สุดเลยนะครับ อย่าให้มันมีเศษนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีขั้นตอนมาเพิ่มนะครับ เพราะว่าจะได้ดีขึ้นนะครับ ขอให้ชมคลิปไปจนจบนะครับ เพราะว่าจะได้รับความรู้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ว่าเราเฮ็ดแนบสนิทแบบนี้แล้วแม่นบ่ครับ ให้เรานำเกียงนะครับ มาปาดนะครับ ปาดแบบนี้นะครับ ปาดแบบนี้นะครับ เฮ็ดไปจนรอบๆ ตรงใดที่ว่าส่วนใดที่ว่ามันบ่เต็มนะครับ เราก็เติมเต็มนะครับ เติมเต็ม เอาเกียงมาปาดมันก็จะได้องศาแบบนี้นะครับ ให้มันขอบนอกกับขอบในแบบนี้มันจะพอดีนะครับ เราก็ปาดนะครับ แบบนี้ครับ มันก็จะเรียบเห็นบ่ครับ เวลาเราปิดฝาถังลงไปนะครับ สมมุตินะครับนี่นะครับ มันก็จะสนิทนะครับ ควันมันก็บ่ออกเลยนะครับ แล้วก็แก๊สบ่ออกนะครับ เพราะว่ามันได้สนิทนะครับ อันนี้แอดมาทำให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ก็นี่แหละครับ นะครับ ปาดให้รอบเลยนะครับ หม่องใดที่ว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อ เราก็เสริมเติมเข้าไปนะครับ เสริมเติมเข้าไปให้มันเต็มนะครับ แบบนี้นะครับ เอาจนรอบนะครับ เฮ็ดจนรอบ เฮ็ดแบบเดียวกันนี้นะครับ แบบนี้ หม่องใดเป็นหลุมแม่นบ่ครับ แบบนี้เราก็เติมเข้าไปนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันฝืดแน่ เราก็เติมน้ำนะครับ มันบ่ลื่นนะครับ เติมน้ำลูบเข้าไปนะครับ วิธีการนี้ได้ผลแน่นอนนะครับ แอดใส่มาแล้วนะครับ สองรอบ เพราะว่า ตอนคลิปแรกนั้นแอดก็สอนไปแบบที่ว่า ปัญหาตรงนี้มันบ่ทันเกิดนะครับ เพราะที่นี่มา ชี้แจงเรื่องปัญหามันเกิดขึ้นอีก เพราะว่า ถังใหม่นะครับ ที่แรกแอดใส่ ใบใหม่นะครับ มันเรียบอยู่แล้วนะครับ พอมันเรียบมันก็บ่มีปัญหา แต่ที่นี่พอเฮาใส่ไปโดนๆ โดนๆ คราบดินเหนียวหลายครั้งต่อหลายครั้งมันเกาะติดนะครับ แล้วเฮาบ่ได้สนใจในส่วนนี้นะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ แอดก็เลยมองหาสาเหตุนะครับ ก็เลยมาพ้อ ครับ แบบนี้นะครับ เรียบ องศามันจะได้เป๊ะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนที่ว่าเฮาปิดฝาถัง เดี๋ยวแอดจะปิดให้เบิ่งนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็นำฝาถังมาปิดเลยนะครับ ครับ ปิดแล้วก็ ทุบ ทุบเบาๆ นะครับ เอามือทุบก็ลงนะครับ แล้วที่นี่แอดจะให้มาสังเกตเบิ่งนะครับ หลังจากที่ว่า เฮาเฮ็ดแล้วนะครับ สนิทนะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้ หลังจากนั้นนะครับ บ่พอนะครับ เฮาต้องเติมดินเหนียวเข้าไปนะครับ สาเหตุที่บ่พอเพราะหยังติครับ เวลาเฮากดทับกับไอ้เข็มขัดนะครับ เข็มขัดมัน คล้ายๆ ว่ามันลึกนะครับ รูของเข็มขัดมันลึกเข้าไปจั่งซี้นะครับ แล้วทีนี้ดินเหนียวมันบ่เต็มในช่องนี้นะครับ เฮาก็เติมเต็มของซีลกันดินเหนียวนะครับ เติมเต็มเข้าไปแบบนี้นะครับ ยาให้รอบเลยนะครับ นี่ครับ เติมเข้าไปนะครับ เติมกะประมาณนะครับ นะครับ ให้มันคล้ายๆ ว่า อย่าให้มันมีร่องรอยนะครับ อย่าให้มันมีร่องรอยนะครับ เติมเข้าไปนะครับ เติมเฮ็ดเข้าไปรอบๆ นะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเฮาก็นำเข็มขัดนะครับ มารัดเลยนะครับ เวลาเรารัดเข็มขัดเราบีบนะครับ บีบขอบนี่ครับ บีบขอบเข้ามานะครับ แล้วเอามือค้ำนะครับ มันก็จะลงร่องพอดีนะครับ ต่อมาเราก็ขั้นตอนล็อกเลยนะครับ หลังจากขันไปได้ระยะหนึ่งเราก็ใส่ไม้เคาะเบาๆนะครับ เคาะเพื่อให้มันเข้าร่องนะครับ แล้วก็ขันเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มเติมสักนิดนะครับ สำหรับต้องเป็นเข็มขัดล็อกแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบอีกแบบนึงนะครับ ที่ว่าครั้งเดียวเลยนั่น แอดก็บ่เคยใช้นะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่ามันเป็นลักษณะการทำงานมันแล้วเลยจั่งซี้นะครับ เฮาบ่ได้ขันแน่นเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ แต่เข็มขัดนี่มันง่ายนะครับ แบบนี้ เข็มขัดที่ว่าใช้ระบบขันน็อตนะครับ มันจะได้เน้นนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะครับ เวลาแอดใช้ฝาถังแอดจะมักใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่าก็แล้วคิดว่ามันได้เน้นกว่ากันนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ FC นะครับ ความสะดวกสบายหรือว่าการหาวัสดุอุปกรณ์มาใช้นะครับ ขอบถังก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ เฮาลูบ เอามือลูบเบิ่งนะครับ ก็จะได้แนบสนิทนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่นี่มาเพิ่มเติมอีกครับ ก็คือนะครับ เฮานำดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวมาลูบอัดเข้าไปในช่องที่ว่าอยู่ใต้นี่นะครับ อัดเข้าไปอีกนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นะครับ เอามือลูบเข้าไป แล้วก็อัดเข้าไปนะครับ วิธีของแอดนี่มันอาจจะหลายขั้นตอนแน่นะครับ แต่ว่าก็ต้องใส่ใจในตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันมักเกิดปัญหานะครับ เนี่ยเห็นบ่ อัดเข้าไปในส่วนข้างล่างนี่นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ในคลิปแล้วๆมันบ่มีนะครับ แบบนี้ ครับ สองชั้นสามชั้นแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ ขอบล่างนะครับ ต่อมาเป็นขอบบนนะครับ ขอบบนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้ FC นะครับ เอาดินเหนียวนะครับ แบบนี้นะครับ มาใส่แบบนี้นะครับ เฮ็ดแบบเดียวกันกับขอบล่างนะครับ เฮ็ดให้รอบเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าแนวไปนะครับ เพราะว่ามันอยู่นะครับ มันมีรูนะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ราบเรียบแบบนี้นะครับ แอดเฮ็ดให้เบิ่งครับ แบบนี้นะครับ รับรองนะครับ ทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่าแอดเฮ็ดแล้วนะครับ บ่มีปัญหาในการรั่วซึมของแก๊สนะครับ หรือว่าควันนะครับ ในขณะที่ว่าการเผานะครับ หรือว่าตอนคายแก๊สนะครับ มาเบิ่งกันชัดเจนเลยนะครับ เห็นบ่ครับ หลังจากที่ว่าแอดได้ซีลแบบใหม่นะครับ แล้วก็แนะนำเรื่องการปิดฝาถังแบบใหม่นะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้ไม้กำลังจะคายแก๊สนะครับ เดี๋ยวแอดเร่งครับ ตอนนี้เริ่มแก๊สจะมาแล้วนะครับ เป็นช่วงแรกๆ เลยนะครับ เห็นบ่ครับ แรงดันแฮงพอสมควรนะครับ แก๊สก็มาแล้วนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันสมบูรณ์นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ บ่มีการรั่วการซึมเลยนะครับ ของควันนะครับ เดี๋ยวแอดเบิ่งใกล้ๆ เห็นบ่ครับ บ่มีนะครับ รอยดินเหนียวเฮาก็สมบูรณ์นะครับ เห็นบ่นะครับ แน่นเปี้ยนะครับ บ่มีรั่ว บ่มีฟิวส์ บ่มีหยังเลยนะครับ ก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เฮ็ดตามขั้นตอนที่แอดบอกนะครับ ครับ แล้วก็จะได้ผลนะครับ บ่มีเลยนะครับ ต่อไปก็ไม้จะคายแก๊สแฮงๆ นะครับ แรงดันแรงหยังก็บ่มีนะครับ สนิทนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ